อยากติดโซล่าร์แต่กลางวันไม่ค่อยอยู่บ้านทำยังไงดี แล้วติดตั้งโซล่าร์พร้อมแบตเตอรี่ช่วยได้จริงไหม วันนี้เรามีคำตอบแบบง่ายๆมาฝากกันครับ เท้าความกันก่อนนะครับว่าไฟที่ผลิตจากโซล่าร์ในช่วงกลางวันเนี่ยเราจำเป็นต้องนำมาใช้ทันทีนะครับไม่สามารถเก็บไว้ใช้ได้ แต่ถ้าคุณมี PEA Solar Battery นะครับไฟฟ้าที่ผลิตไว้จะไม่หายไปไหนครับมันจะถูกเก็บไว้ในแบตเตอรี่ แล้วก็นำมาใช้ในช่วงกลางคืน หรือว่าเวลาไหนก็ได้ที่คุณต้องการเลยครับ โดยข้อดีของการมีแบตเตอรี่นะครับก็คือ 1 สามารถนำไฟฟ้าที่ผลิตจากโซล่าร์ในช่วงกลางวันนะครับมาเก็บไว้ใช้ในช่วงกลางคืนได้ เหมาะกับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าในช่วงกลางวันน้อยนะครับและช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าด้วยครับ2นะครับเป็นการลดการใช้ไฟฟ้าจากระบบใหญ่ 3 เป็นการช่วยเสริมความมั่นคงในการใช้ไฟฟ้า และ 4 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะช่วยลด CO2 ได้อีกด้วยครับ บ้านที่มีแบตเตอรี่นะครับไฟฟ้าจะนิ่งไม่สะดุด แถมยังช่วยควบคุมค่าไฟฟ้ารายเดือนได้ดีกว่าด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจจะติดตั้งโซล่าร์มีการใช้ไฟในช่วงกลางวันน้อย รวมถึงต้องการไฟฟ้าที่เสถียรแล้วก็การติดตั้งโซล่าร์พร้อมกับแบตเตอรี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าการมีแบตเตอรี่เหมือนเป็นการเก็บกำไรจากแสงแดดไว้ใช้ได้ทุกเวลา ไม่ปล่อยให้พลังงานทิ้งไปฟรีๆครับ และถ้าอยากติดตั้งโซล่าร์แบตเตอรี่แบบมั่นใจ วางใจในบริการของ PEA ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีความปลอดภัย มาตรฐานสูง และมีทีมให้คำปรึกษาพร้อมติดตั้งครบวงจรครับ หากดูจบแล้วนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ ที่สนใจจะติดตั้งโซล่าร์พร้อมแบตเตอรี่นะครับ จะได้ประหยัดค่าไฟฟ้ากันทุกบ้านเลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และกด subscribe ช่อง PEA BRAND ไว้จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีกนะครับ